วันตังสิรสานามามิ โยโสสวากขาโต สาวกา ธัมโม สันทิติโก อาคาลิโกเอหิปัสสิโก โอปะนะยิโกปัจจตังเวทิตาโพวิญญู ธัมมัง พุท ธัมมังธัมมังสิรสานามามิ โยโส สุปฏิ
การอยู่ด้วยกัน นับคนได้เท่าไหร่นอมื่อนี้นอสี่สิบก็ดีนะมื่อนี้นะ เข้าใจบาทแปดคำ บกเครื่องทำ บกเครื่องบอกเครื่องแรกแปดทำเครื่องแรกแปดพอดี ยะถาวาริวหาปุรา